So beautiful. งามแฮงหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อความงามความสวยของหิมะนะคะ เบิ่ง ทางนี้แฉะ แต่ทางนี้งาม สวยสุดๆ เลย เห็นบ่ โอ้โห ปุยเมฆ อันนี้เขาเกต ห้อยเขาเกตเอามากองไว้ บ้านเฮากองเฟียงกองฟาง บ้านเขากองหิมะ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย งามแท้พี่น้อง ทางปุ่นแฮงงามคัก โอ้ย โอ้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย อีห่านะ Beautiful สวยสวยสวย หนทางเป็นจั่งซี้ คันว่าเขาบ่ทันมาเกตมันสิเป็นจั่งซี้ ถ้าเขาเกตแล้วมันสิเรียบไปเบิดเลย พู้นนะ โอ้ย สวยสวยจังเลย โอ้ย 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 ของจริงงามคักพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งในกล้องนี่สิบ่ส่ำใดดอก คันมาเห็นของจริงนี่ สวยมากๆ เอ้ย อีห่านะ งามหลาย เริ่มตกดึกก็เริ่มเย็นเด้อค่ะ อากาศ ยามเว็นแฮงงามคักพี่น้อง เดี๋ยวยามเว็นข้อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก มีแดดส่องแสงน้อยๆ แล้วก็หิมะหลายๆ ยามเว็นงาม พอแดดมัน หิมะมันถืกแสงแดดส่องมันสิเป็นวิบวับวิบวับคือจั่งเพชรนี่พี่น้อง ใส่กางเกงตัวเดียว ปกติออกข้างนอกใส่กางเกงสามตัว เพราะว่ามันหนาว มันเย็น งามเนาะ เบิ่ง โอ้ย ปุยเมฆ ปุยเมฆ งามคักว่ะ พุ้นนะ